ครับเข้าใจแต่ว่าเงินของท่าน 25,000 ไปแช่อยู่ในบัญชีของสหกรณ์ออมทรัพย์ฟรีๆ1 เดือน
ครับ
ถูกไหมฮะโดยท่านไม่ได้ประโยชน์
ที่ ไม่ไอประโยชน์ตรงนั้นไม่เป็นไรหรอกครับไอ้ดอกเบี้ยหรืออะไรมันไม่อยู่ไหนแต่จริงๆแล้วมันเสียผลประโยชน์ตรงที่ว่าหุ้นผมไม่ได้เพิ่มในเดือนนั้นไง
ครับ ครับ ครับเข้าใจ
ใช่ไหมฮะ แทนที่จะหุ้นเพิ่มเป็น30,000แต่ที่จริงเพิ่ม50,000แต่ผลประโยชน์นั้นไม่สนใจที่ว่าท่านจะคิดให้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ คือประเด็นที่ท่านส่งไปแจ้งเพิ่มค่าหุ้นไปแล้วเสร็จแล้วมันไม่ถึงหรือมันหายหรือมันบกพร่องของเจ้าที่ก็ไม่รู้ล่ะแต่เวลาท่านส่งเงินไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่ายังไม่ได้ไปเปลี่ยน ไอ้ในสหกรณ์
ไม่ได้เพิ่มค่าหุ้นให้นะครับที่จริงต้องเพิ่มค่าหุ้นให้แต่ว่าท่านไม่คิดผลประโยชน์ให้ไม่ว่ากัน
ตรงนี้นี่นะครับ ต้องเป็นเอกสารถึงสหกรณ์ก่อนวันที่10ครับ
อันนั้นหมายถึงก่อนที่10ว่าคิดผลประโยชน์ให้
อีกเรื่องนึงครับอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ไหมฮะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ในเรื่องที่ท่านแจ้งไปว่าสิ้นเดือนหน้านี้ท่านจะส่งค่าหุ้น 30,000 ท่านต้องส่งเอกสารถึงสหกรณ์ก่อนวันที่10เช่นเดือนพฤศจิกายนสิ้นเดือนพฤศจิกายนท่านจะเพิ่มค่าหุ้นเป็น 30,000 ท่านต้องส่งข้อมูลให้ถึงสหกรณ์ก่อนวันที่10พฤศจิกายน ต้องให้ถึงสหกรณ์นะครับแต่ถ้าไปถึงสหกรณ์เป็นวันที่10เย็นหรือวันที่11มันจะหลุดล็อกทันทีเลย นะฮะมันจะหลุดล็อกในการออกใบเสร็จทันทีนะครับ
ก็ไม่ติดใจไงฮะท่านก็ออกใบเสร็จเดิมเลย แต่ว่าเงินที่เพิ่มเนี่ยคุณก็ออกใบเสร็จเงินสดไปอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วไอ้เงินไอ้25,000ที่มันเพิ่มเนี่ยควรจะเพิ่มเป็นหุ้นแต่ไอ้25,000ที่ท่านเพิ่มเป็นหุ้นไม่ได้คิดผลประโยชน์ให้
ครับครับ
ใช่ไหมครับเป็นการปฏิบัติภายในของสหกรณ์แต่ไม่ใช่มาตอบปฏิเสธ
ครับ
ว่าท่านเพิ่มไม่ได้ปีนี้เดือนนี้ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่
เข้าใจครับเข้าใจ
ครับ
ขออนุญาตนะคะในฐานะเป็นกรรมการและผู้เกษียณด้วยนะคะโดยหลักการแล้วเนี่ยปกติแล้วเวลาที่จะเพิ่มหุ้นลดหุ้นเนี่ยก็ต้องส่งหนังสือไปที่สหกรณ์ก่อนนะคะแล้วในฐานะผู้เกษียณเนี่ยทางสหกรณ์เนี่ยก็จะส่งหนังสือไปถึงผู้เกษียณว่าจะต้องจ่ายค่าหุ้นเป็นเงินเท่าไหร่นะคะแล้วเมื่อจะจ่ายวิธีไหนก็จะมีอยู่3วิธีจะส่งที่เงินสดเลยก็ได้หรือว่าจะผ่านแบงก์แต่ถ้าเผื่อผ่านแบงก์มาเนี่ยก็ต้อง ทางแฟกซ์เข้ามาให้ทางเจ้าหน้าที่เขารู้ว่าเราเนี่ยส่งเงินเข้ามาเจ้าหน้าที่จะรู้ว่าเงินตัวนี้มาเป็นของใครนะคะไม่งั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยคือบัญชีมันเป็นบัญชีรวมไงฮะถ้าเผื่อสมมุติว่าไม่แฟกซ์เข้ามาว่าท่านได้ส่งเงินเข้ามาแล้วเนี่ย ทางสหกรณ์ก็จะไม่รู้ยอดว่ายอดเงินนี้เป็นของใครนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อส่งทางแบงก์เนี่ยหรือทางไปรษณีย์ก็แล้วแต่นะคะจะต้อง แฟกซ์ตัวนี้เข้ามานะคะแล้วก็ทางสหกรณ์เนี่ยก็จะออกบิลเงินสดในฐานะที่ตัวเองก็ส่งอยู่ทุกเดือนเนี่ยนะคะสหกรณ์ก็จะออกบิลเงินสดสำหรับเงินส่งค่าหุ้นเนี่ย ส่ง 30,000 ก็จะส่งบิลเงินสดให้ต่างหากอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าในเคสของที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่าอาจเกิดความสับสนในด้านปฏิบัติยังไงก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้เกษี ษียณแล้วเนี่ยขั้นตอนของสหกรณ์เป็นอย่างนี้ค่ะ
คุณครับ